ง่ายจัง
โอเคมาครับทุกคนเรามาดูลูกศิษย์ลุงตู่ครับ
ง่ายจังขนมครกจ้า
อ่า วันนี้ครับมาเรียนถึงบ้านครับเดี๋ยวเราจะถามดูนะว่ามาจากจังหวัดไหนนะครับนะ แต่ว่ามาจากทางใต้
จังหวัดสงขลามาจากจังหวัดสงขลาจ้า
อ่าเป็นไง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 ครับเป็นไงบ้าง
โอ้ยสนุกทำ อร่อย
อร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมากเลย
เออมามาจังหวัดไหนจังหวัดไหนจังหวัดไหนครับมาจังหวัดไหน
แล้วก็สวย จังหวัดสงขลาจ้า
โอ้ยมาไกลครับสงขลามาเรียนถึงที่บ้านกูเลย
มาจากสงขลาค่ะ <laughs>
เป็นไง
มาไกลมาลำบากมากแต่จะอยากมาเรียน
แต่ก็ยังมาใช่ไหมครับ
ยังมาจนถึง
มาจนถึงใช่ไหมอยู่ตั้งสงขลานะครับสงขลามาถึงนี่เลยเดี๋ยวมากับมากับใครครับมากับหลาน
มากับหลาน
หลานหลาน
หลานสาว
นู่นหลานหลานนั่งอยู่นู่น หลานไม่เข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย นี่เป็นไงเป็นไงแค่แค่ง่ายไหม
แค่อ้าย
อร่อยไหม
อร่อยแค่อ้ายขายคล่อง
อ่าไข่ข้อง
ชาวสงขลา
แค่แค่ไม่ยากเลยนะ
รอเลยอ่ะ
แกะไม่ยากเลยค่ะ
อ่าชาวสงขลารอชิมนะครับฝากร้านฝากร้านฝากร้านขายเมื่อไหร่
เออ เปิดร้านขายเมื่อไหร่ยังบอกไม่ถูกแม่ค้าจะเที่ยวกรุงเทพก่อน <laughs>
นาน นานนานครับ
ชาวท่าจีนนะคะขอฝากขนมครกไว้ด้วยน้ำครกอะไรนี่คะลุง
นานนานมาที
อร่อยทั้งแท้
ขนมครก
อร่อยต้องแคะอร่อยต้องแคะ
อร่อยต้องแคะค่ะเดี๋ยวป้าเอื้องไปแคะให้กิน
เออ
ไปแคะแจกนะคะชาวท่าจีน
รอชิมรอรอชิมนะรอชิมนะนี่นี่นี่ อ้าวร้านร้านนี่จะฝากไว้นะ
<laughs> นี่
นี่ดูดู
นี่ดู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 
นี่ เออเป็นไงรสชาติเออสนใจนะครับสนใจมาเรียนได้ที่ไหน
สนใจมาเรียนได้ที่กระทุ่มแบน
เออ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนครูตู่ครูตู่ดุไหม
ครูครูตู่
ดุไหมดุไหม
ไม่ดูสนุก ไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ไหม
ไม่เครียดสองคนผัวเมียสองคนแฟนแก
เฮ้ยไม่ใช่แฟนดิ
เมีย
เมีย
อ๋อ
ของคุณป้า
สองคนป้าลุงตู่อ้าว
อ่า นี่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  โอเคนะครับขันใจมาเรียนกับลุงตู่ได้นะครับนะ
โอเค นี่นี่อร่อยมากเลยป้าเอื้องไม่เคยกินขนมครกที่ไหนอร่อยแบบนี้
อ่า
ป้าเอื้องเลยอุตส่าห์ดันด้นมาจากสงขลา
เออ หลงขาวเดินทางมาไกลครับเมื่อคืนมาค้างที่พระรามสองเนาะ
พระรามสอง บ้านหมู่บ้านเดอะเกรน
บ้านเหนือเกณฑ์มาไกล
จ้า
โอเคโอเคครับโอเคเดี๋ยวกันจะทำได้นะครับนะบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบายไปเจอกันนะบ้านป้าเอื้องนะคะ
โอเค
ท่าจีนจ้าหมู่เจ็ดน้ำน้อยจ้า